สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำ
แป้งดู
แป้งโดครับส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มี
น้ำมัน
น้ำมัน
ครับ
แป้ง
ครับ
เกลือ
ครับ
ชีวภาพน้ำเสริมสี
ครับผมเราเริ่มเลยครับเราใส่อะไรเข้าไปก่อนครับ
แป้ง
ครับ
ไปหมดเลย
ใส่แป้งเลยนะครับ ในกระทะเราใส่น้ำมันไปยังครับ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วนะครับใส่น้ำมันไปแล้วนะครับโอเคครับแล้วใส่อะไรต่อครับ
เกลือ
เกลือครับใส่หมดไหมครับ
ไม่หมด
หมดไปเลย หมดไปเลย
เอาสามอันเลยปะ
ครับแล้วใส่อะไรอีกครับ
น้ำเสริมสี
ไม่ใช่ครับที่ใส่ที่มืออีกมือใส่อะไรครับครีมอะไรครับ
ชีวภาพกับเกลือ
ครีมมะพร้าวกับเกลือครับใส่ไปหมดเลยครับเก่งมากและใส่สุดท้ายครับใส่คือ
น้ำเสริมสี
สมสีอยากใส่สีอะไรใส่ลงไปวันนี้เราทำสีอะไรครับ
ส้ม
สีส้มนะครับเราใส่สีส้มนะครับใส่น้ำลงไปหมดเลยนะครับครับแล้วเอาที่ตีไข่ทำไมครับคนไหมครับ
คน
คนนะครับ คนครับคนแป้งและส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันไหมครับ เราจะเข้าไปดูใกล้ๆครับสีส้มไหมครับ
ข้าว สีส้ม
สีส้มสวยเลยนะครับ
มันสีเหลืองเลยอะ
ครับ
โอ้โอ
ไม่เป็นไรครับ